เราได้เรียนรู้วิธีการจัดกลุ่มภาพตามอีเวนต์ไปแล้วนะครับ แล้วก็การจัดกลุ่มภาพตาม ใบหน้านะครับ หรือที่เรียกว่า Faces ไปแล้วเหมือนกันนะครับ ในตอนนี้เนี่ยนะครับเราจะมาแนะนำวิธีการจัดกลุ่มภาพ ตามสถานที่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับรูปภาพที่เราถ่ายมาเนี่ยถ้าเกิดเป็นกล้องที่มี GPS หรือพวก iPhone หรืออะไรพวกนี้นะครับ มันจะแท็ก latitude longitude มาให้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยตัว iPhoto เนี่ยก็จะกรุ๊ปภาพให้โดยอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าเกิดว่ารูปภาพเราเนี่ยนะครับไม่ได้ แท็กตัว GPS ตำแหน่งมานะครับ เราจะทำยังไงนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ อย่างเช่นรูปชุดนี้ อันนี้ถ่ายที่หัวหินทั้งหมดเลยนะ ทีนี้เราบอกว่าอีเวนต์เนี่ยถ่ายที่หัวหินนะครับ เราคลิกที่อีเวนต์จากนั้นเลือก View แล้วก็เลือก Info ขึ้นมา หรือ Command I นะครับ เลือก Info ขึ้นมา เราจะเห็นนะครับว่ามันมีให้เราแท็ก เห็นไหมครับ assign a place นะครับ เราพิมพ์ลงไปเลยนะครับ ถ้าเราออนไลน์อยู่นะครับ หัวหินเห็นไหมครับปุ๊บขึ้นมา มันจะวิ่งเข้าไปที่หัวหิน แล้วมันก็จะแท็กรูปทั้งหมดเนี่ยนะครับ ไปอยู่ที่ตำแหน่งหัวหินนะครับ เป็นประจวบคีรีขันธ์ province นะครับ ลองดูนะครับ เวลาที่เราเข้ามาใน places ตรงนี้ ปุ๊บ มันจะมีหมุดปักอยู่ แล้วก็เขียนว่าหัวหิน ถ้าเราคลิกตรงนี้ มันจะเอารูปที่เราถ่ายที่หัวหินทั้งหมดเนี่ยขึ้นมาแสดงนะครับ ซึ่งตรงนี้สะดวกมากนะครับ แล้วก็เราเหมือนกับว่า คือเราจัดกลุ่มตามอีเวนต์ก็ตามนะครับ Faces ก็ตาม แล้วยังได้ ตามตำแหน่งที่เราถ่ายอีกเนี่ยนะครับ ตัว iPhoto เนี่ยมัน เหมือนกับเข้าใจเรามากเลยนะครับ อย่างอันนี้เป็นสวนสัตว์เปิดเขาเขียวซาฟารีนะครับ เราคลิกตรงนี้เราก็จะเห็นนะครับที่เราแท็กเอาไว้ว่าสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับ รูปตรงชุดนั้นก็จะขึ้นมาตลอดนะครับ ถ้าเรากลับไปที่ map นะครับ เราจะเห็นว่าเวลาที่เราถ่ายรูปมาจากหลายๆสถานที่เนี่ยนะครับ ตอนที่ map ขึ้นมาครั้งแรกเนี่ยมันจะพยายาม ทำให้เรามองเห็น รูปที่เราถ่ายในหลาย ๆ สถานที่นะครับ มีทั้งประจวบชลบุรีมันจะแบบว่าเหมือนกับให้ fit screen เอาไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเจาะลึกลงไปก็ทำได้นะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกอย่างเช่นเอาแค่ชลบุรี province นะครับ มันก็จะเข้าไปเลยนะครับ ตรงสวนสัตว์เปิดเขาเขียวลึกลงไปนะครับ เราสามารถให้มันแสดงอันนี้เป็น terrain นะครับ เป็น satellite นะครับ ก็คือเป็นเหมือนกับภาพถ่ายจากดาวเทียมนะครับ อันนี้เป็นพื้นที่นะครับ หรือจะเป็นแบบไฮบริดก็คือ 2 อย่างเนี่ย รวมเข้าด้วยกันนะ ซึ่งตรงนี้นะครับก็ มันทันสมัยมากเลยนะ มันสามารถเชื่อมโยงกับระบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Faces หรือ Places ได้นะ นี่ถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปที่ Home ตรงนี้นะครับ เราก็จะมองเห็นทั้งหมดเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็ ลองใช้งานดูนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ากล้องใครมี GPS นะครับ แท็กเอาไว้เนี่ย ก็จะยิ่งสะดวก และลดขั้นตอนการทำงานได้ระดับหนึ่งเลย